สวัสดีครับทุกคนรีบฮะ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ BigGamer แล้วก็ตินเกมเมอร์นะครับ
ครับอยู่ใน4 king ครับผม กระท่อมใบไม้คืออะไรอ่ะ นั่งอยู่บนโต๊ะครับเก้าอี้
ป้าป๋าถ้าป๋าเจอฝั่งสีแดงคือป้าป๋าต้องต่อยเขาเนาะ
จะดูได้ไงว่าสีไหนสีแดง ช่างกลยุทธภัณฑ์ กนกอาชีวะ ข้าราชการ อิน
ฮะ น้องทำไมหลุดอ่ะ
เทคโนประชาชน เทคโนปทุมนะ
อ๋อรู้แล้ว
คืออะไรอ่ะ นี่สีเดียวกันปะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่เข้าใจเล่นไงนี่อะไรอ่ะ ร้านชาชักลุงชัย คือใครอ่ะ ไม่มีใครเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเด็กแว้นหรือเปล่า
มีชา
ทำไมติดหลุดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หรือติดเน็ตไม่ถึง
ไม่น่าเกี่ยวปีเข้าได้เนี่ย สีส้มคืออะไรอ่ะ สีส้มนี่เขายังไม่เลือกตัวใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา จริงเคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อสีส้มคือประชาชน
คือคนธรรมดา
เฮ้ยยิงกันน่ะ
ผู้ว่าคือคนธรรมดา
เราคือคนธรรมดาเหรอเอ้ยเจอแล้ว
เอ๊ะ ไอพวกเด็ก นักเรียน
โดนเด้ เฮ้ย เดินตรงนี้กลางเหรอ
ป้าป๋า ป้าป๋าสารเลว
โดนเด้โอ้โหใช้มีดเหรอมีดเหรอกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะ
ป้าป๋า ป้าป๋าน่าสารเลว
เฮ้ยทำไมพูดงั้นลูกไม่พูดไม่เพราะ ตายครับเรียบร้อย <laughs> พูดไม่เพราะ จำใครมา
ป้าป๋า
ครับ
ทำไมกินหลุดอ่ะ
ฮะ
ทำไมกินหลุด
ไม่รู้อะแล้วซื้อของไงอะ ช่างกล อาชีวะ เทคโนครับ เฮ้ยไงเพื่อน เอาอะไรดี นี่ องค์พ่อครับ โอ้ องค์พับองค์พ่อพิษณุฮะ นึกถึงวันเก่าๆนะ ในอดีตแต่เราไม่มีอย่างนี้นะไม่มี หยิบได้ไหม
ได้ว่ะปืนอ่ะ
ไหนปืนนะ
หยิบปืนดีกว่า
มีปืนด้วยเหรอ ใส่แว่นดีกว่า
ป้าป๋าเห็นไหม
เดี๋ยว ใส่แว่น ใส่แว่นอะ จะเอาแว่นอ่ะเออโอเคเอ้าน่ารักเชียว
พี่ป๋าปืนอีกปืน
ไหนอ่ะ
นั่นเนี่ยมองไม่เห็นเหรอ
เห็นดาวดาบ
นั่นน่ะ นั่นดาบเหรอ
หยิบหยิบไม่ได้เนี่ย
ป๋าลองดู อาวุธ
มีแค่หมัดเนี่ย
หรือตู้เซฟว่ะ
นี่หรอไม่มีอะไรเลย กดยากอยู่ฮะไม่รู้ว่ากดตรงไหนด้วย เดินชนแล้วเนี่ยยังหยิบไม่ได้เลย เอาตินเข้ามาแล้ว หยิบได้หรอ หยิบไม่ได้อะออกนอกไป
หลุด
ทำไมเราเป็นหมัดอ่ะ พวกนี้เขามียศเหรอหรือไง ซื้อไงอ่ะ โอ้ไม่เข้าใจ มาวิ่งวิ่ง ไปไหนอะเทคโนประชาชื่น เฮ้ยมีรถตู้ด้วย ไปดิ ไปเพื่อนขับไปเลย ไปไหนไปแดน ไปเร็วไปเร็ว ขับไปขับไป แรงเกินแรงเกิน
รถนี้แรงเกินไป
ว้า ใส่ไฮแอดซะด้วยนะ super custom ฮะ โช้คไฟฟ้า4ต้น
ฝาจะเข้าไม่ได้เอาเกม
ฮะ
เข้าไม่ได้
เฮ้ยเอาไงเพื่อน เอาเลยเหรอได้โอ้ยมันใช้มีดมันใช้มีดกลัวที่ไหนเรามาหลายคนเรามาหลายคน
เอาเกม
4 King Man เรามาคนเดียวที่ไหนเรามาหลายคน เฮ้ยรถ
ป๋าเข้าเกมไม่ได้
โอ้ให้ตีอย่างนี้เลยเหรอ
ป๋าเข้าเกมไม่ได้
จะไม่เหนื่อยทำไมเราก็ขับรถฮะ
เข้าเกมไม่ได้
เข้าใหม่เข้าใหม่ กำลังมันกำลังมัน
เข้าหลายรอบแล้ว ไม่ได้ ป๋าดูดิป๋าดูสิ ป๋าดูนี่ ป๋าดูนี่
เฮ้ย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 ไม่ได้นะ
ป๋าดูนี่สิ ป๋า
กูที่ไหนฮะ
ป๋าดูนี่สิ
ครับ แตกครับ
ป๋าดู
อาวุธอาวุธขออาวุธบ้าง
ดู
เห็นแล้ว
ข้ามไม่ได้ใช่ไหม
นี่เข้ามานี่ไง
ฮะ
เข้าอยู่นั่นไง
ดู มันหลุด
หลุดก็ออกไปแค่นี้แหละกับเทคโนปทุมไปลองเล่นกันดูนะครับ